ค่ะในหัวข้อแรกเราก็มาพบกับหัวข้อการวิจัยในชั้นเรียนและที่มาและการวิเคราะห์ปัญหาการวิจัยในชั้นเรียนปฐมวัยค่ะ
ความหมายของการวิจัยในชั้นเรียน การวิจัยในชั้นเรียนหรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า classroom research หรือ classroom action research หรือ teacher research และได้มีนักวิชาการหลายท่านได้ให้ความหมายไว้ว่าเป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการในบริบทของการแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือพัฒนาการสอนของครูในชั้นเรียนหนึ่งๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำความรู้ความจริงที่ได้มาใช้ในการแก้ปัญหาการเรียนรู้ให้บรรลุเป้าหมายของหลักสูตร จึงถือว่าเป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียนโดยครูผู้สอนแสวงหาวิธีการเพื่อแก้ไขปัญหาปฏิบัติการแก้ปัญหาตรวจสอบผลการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนและนำผลมาใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอนหรือส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นลักษณะของการวิจัยในชั้นเรียนจะมีลักษณะที่สำคัญดังนี้ 1. จุดเริ่มต้นของการวิจัย การวิจัยในชั้นเรียนนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากการเกิดปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ของผู้เรียนหรือการจัดการเรียนการสอนของครูดังนั้นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการวิจัยในชั้นเรียนอยู่ที่ครูเป็นสำคัญคือครูที่มีความคิดและจิตใจที่เห็นว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด 2. ขอบเขตของการวิจัย ขอบเขตของการวิจัยในชั้นเรียนนั้นจะมีประเด็นหลักๆอยู่3ประเด็นก็คือ 1. คำถามของการวิจัยคือข้อสงสัยที่ครูกำหนดขึ้นเพื่อต้องการหาคำตอบ 2. ประชากรหรือกลุ่มตัวอย่าง ประชากรหรือกลุ่มเป้าหมายของการวิจัยในชั้นเรียนอาจเป็นผู้เรียนคนหนึ่ง หนึ่งกลุ่ม หนึ่งห้องเรียน หรือหลายห้องเรียน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัญหาการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นว่าเกิดขึ้นเฉพาะรายบุคคล รายกลุ่ม หรือทั้งห้องเรียน หรือหลายห้องเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบของครู 3. ลักษณะของการวิจัยในชั้นเรียน หรือขอบข่ายลักษณะของการวิจัยในชั้นเรียน ประกอบไปด้วยขอบข่ายที่สำคัญอยู่2ลักษณะ คือการวิจัยที่มุ่งทำความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพหรือปัญหาในการเรียนรู้ในชั้นเรียน และการวิจัยที่มุ่งปฏิบัติการเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน ลักษณะสำคัญการวิจัยข้อที่3ของการวิจัยในชั้นเรียนคือการดำเนินการวิจัย การดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนมีดังนี้ 1. เป็นการวิจัยที่ไม่เคร่งครัดต่อแบบแผนการวิจัยมากนัก 2. ใช้การวิจัยแบบผสมผสานทั้งวิธีการเชิงปริมาณและวิธีการวิจัยเชิงคุณภาพ 3. มุ่งนำผลการวิจัยไปใช้ให้ทันต่อเหตุการณ์ในช่วงระยะเวลาที่ครูกำลังดำเนินการจัดการเรียนการสอนอยู่ 4. ใช้กระบวนการวิจัยหรือกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมและการร่วมคิดร่วมทำ 5. ครูเป็นศูนย์กลางของกระบวนการวิจัย 6. การดำเนินการวิจัยต้องควบคู่ไปกับการจัดการเรียนรู้ตามปกติ ลักษณะของการวิจัยในชั้นเรียนในลักษณะที่ 4 คือการนำผลการวิจัยไปใช้ การนำผลการวิจัยไปใช้นั้น จุดมุ่งเน้นที่จะนำผลการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้ผู้เรียนเฉพาะราย เฉพาะกลุ่ม หรือทั้งห้องเรียนที่มีปัญหาการเรียนรู้และอยู่ในความรับผิดชอบของครู สู่วงวิชาชีพครูและวงวิชาการเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ร่วมกันที่จะนำไปสู่การพัฒนาการเรียนรู้ ลักษณะสำคัญของการวิจัยในชั้นเรียนข้อที่ 5 คือการรายงานผลการวิจัย การรายงานผลการวิจัยในชั้นเรียนนั้นจะมีความยืดหยุ่น ซึ่งเราอาจจะนำเสนอรายงานการวิจัยได้ 3 ลักษณะ ซึ่งลักษณะที่ 1 คือรายงานการวิจัยที่ไม่เป็นทางการ อาจจะสรุปสั้นๆ เพียง 1-2 หน้า รูปแบบที่ 2 เป็นรายงานการวิจัยกึ่งวิชาการ ซึ่งจะมีโครงสร้างขึ้นมากกว่าในรูปแบบที่ 1 อาจจะนำเสนอเนื้อหา 7-8 ประเด็น มีจำนวนประมาณ 8-10 หน้า และรูปแบบที่ 3 คือรายงานวิจัยเชิงวิชาการ ซึ่งเป็นงานนำเสนอรายงานผลการวิจัยที่เป็นทางการ ในลักษณะที่มีรายงานการวิจัย 5 บท ที่มาและการวิเคราะห์ปัญหาการวิจัยในชั้นเรียนปฐมวัย ปัญหาการวิจัยในชั้นเรียน สามารถสรุปได้ว่า ปัญหาการวิจัยหมายถึงสิ่งที่ก่อให้เกิดความสงสัย และผู้วิจัยต้องการหาคำตอบให้กับข้อสงสัย ต้องการหาวิธีการแก้ไขหรือหาคำตอบที่ถูกต้องแท้จริงด้วยกระบวนการวิจัย สำหรับที่มาของปัญหาการวิจัยในชั้นเรียน จะมีที่มาอยู่หลายทาง อาทิ จากสภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เป็นอยู่จริงในชั้นเรียน และไม่เป็นไปตามสภาพที่คาดหวัง ซึ่งสังเกตได้จาก การบันทึกพฤติกรรมหลังสอน การดำเนินกิจกรรมในห้องเรียน เช่น ผู้เรียนขาดทักษะด้านการพูดภาษาไทย ผู้เรียนขาดทักษะด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นต้น ที่มาแหล่งที่ 2 อาจจะมาจากผลการประเมินจากหน่วยงานทางการศึกษาต่างๆ และสำหรับการวิเคราะห์ปัญหาการวิจัยในชั้นเรียน การวิเคราะห์ปัญหาการวิจัยในชั้นเรียน หากนักวิจัยต้องการวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียน เพื่อใช้กระบวนการวิจัยแก้ปัญหาผู้เรียน นักวิจัยสามารถวิเคราะห์ได้จากหลายแหล่ง ดังนี้ 1. การวิเคราะห์ปัญหาจากคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตร ซึ่งนักวิจัยจะต้องดูว่าคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่หลักสูตรกำหนดไว้ต้องการให้ผู้เรียนเป็นเช่นไร และในสภาพความเป็นจริงของห้องเรียนเป็นไปตามที่หลักสูตรต้องการหรือไม่ 2. การวิเคราะห์ปัญหาจากการบันทึกพฤติกรรมหลังสอน ซึ่งในการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนโดยเฉพาะในเรื่องของประถมวัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้ง 6 กิจกรรมหลัก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา หรือกิจกรรมอื่นๆที่ครูจัดการเรียนรู้ ครูสามารถบันทึกพฤติกรรมเด็กในการจัดการกิจกรรมต่างๆ ว่าเด็กมีพฤติกรรมเช่นไร มีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างการจัดกิจกรรม ครูก็สามารถนำผลจากการบันทึกพฤติกรรมนั้นมาใช้ในการทำวิจัยได้ 3. การวิเคราะห์ปัญหาจากการประเมินผลคุณภาพการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยนั้น จะมีผลการประเมินที่ชัดเจนทั้งด้านตัวเด็ก ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ซึ่งผู้ประเมินก็จะให้ข้อเสนอแนะต่างๆ ซึ่งพบว่าข้อเสนอแนะเหล่านี้สามารถนำมาใช้ในการทำวิจัยในชั้นเรียนต่อไป 4. การวิเคราะห์ปัญหาจากการดำเนินกิจกรรมในห้องเรียน ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน ครูต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของเด็กแต่ละคน จะพบว่าเด็กมีความสามารถที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกล้าแสดงออก ความเชื่อมั่นในตนเอง การปรับตัว ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อน การพูดการตอบคำถามต่างๆ ครูสามารถสังเกตได้และสามารถนำสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมในห้องเรียน มาดำเนินแก้ปัญหาในชั้นเรียนต่อไปได้
ค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้ในหัวข้อที่ 1 เราก็สามารถสรุปได้ว่า การวิจัยในชั้นเรียนหมายถึงการใช้กระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือพัฒนาการสอนของครูในชั้นเรียน ให้บรรลุเป้าหมายของหลักสูตร ซึ่งถือว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียนนั้น เป็นการวิจัยโดยครูผู้สอนเพื่อแสวงหาวิธีการเพื่อแก้ไขปัญหา ปฏิบัติการแก้ปัญหาหรือตรวจสอบผลการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน และที่สำคัญเราต้องนำผลที่ได้จากการวิจัย มาใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอน หรือส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และลักษณะการวิจัยในชั้นเรียน มีกระบวนการหรือลักษณะเดียวกับการวิจัยเชิงปฏิบัติการ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอนศึกษาและระบุปัญหา ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการวางแผนการดำเนินการ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการดำเนินการ และขั้นตอนที่ 4 คือขั้นตอนการสะท้อนผลการดำเนินการค่ะ